สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บาสักคักโร Channel นะครับผมบาสักวิสุภพรนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้แม่ล่างปู่อุดมโทรมาด่วน
โทรมาด่วนมีอีหยังน้อนี่เนาะ
มีข่าวด่วนสิแจ้งเอฟ
มีข่าวด่วนอ๋อค่ะ
ซี หลังจากที่ไปทำพิธีที่จอมปลวก
ค่ะ
เงินล้านแม่ตะเคียนสีนางเมื่อนั้น
ค่ะ
นะครับผมเพิ่นบอกว่าแม่ตะเคียนมาเข้าฝัน
อืม
ด่วนเลยต้องแจ้งด่วนเพิ่นว่า
ก็เลยต้องจอดรถกลางทะไอ
จอดรถกลางทาง
กลางกลางเลยเลย
ก็เลยขอเพิ่นว่างสายก่อนได้แม่เดี๋ยวผมจะวิดีโอคอลหาเด้อก็ต้องขออภัย
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี นะครับที่เป็นการวิดีโอคอลคุยกันนะครับผมเพอเป็นเรื่องด่วน
ค่ะ อืม
นะครับผมอ่ะแม่ร่างพ่อปู่อุดมนะครับผมโทรมาเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไปต่อสายกับแม่ร่างพ่อปู่อุดมนะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับแนวทางหนึ่งธันวาคมแน่นอน
แม่น ตอนนี้ก็บ่ทันได้ถามเพิ่นว่ามีเรื่องอิหยังแหน่
แมนว่าเดี๋ยวถามผมขอว่างก่อนเพราะว่าสีวิดีโอคอลคุยพร้อมกันเลยกับ
แม่นค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะต่อสายหาแม่ร่างปู่อุดมนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาแม่ร่างด้วยกันเลยนะครับผมทุกท่านไปด้วยกันครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมแม่ร่างครับผม
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ยอยากอยากไอ้หนาจะคล้องได้หนาเขากล่อง <laughs> ดี
ดี
จ้า
ค่ะ
ครับผม
สวัสดี
โอ้ยคิดหอดหลายเด้อครับแม่ร่างคิดหอดหลายเด้อว่าสิโทรตามอยู่ว่าสิถามข่าวอยู่ไปพ้อกันอยู่
มาเดินทาง ค่ะ
จอมปลวกมื้อนั้นเนาะครับเนาะ
จ้า
ไอ้ว่าสิโทรถามแม่ร่างอยู่ครับว่าพอดีล่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่ว่าให้ผมตามความฝันแม่ร่างให้แหน่ว่าแม่ร่างฝันอิหยังบ่หลังจากที่ไปหาอ่าจอมปลวกอ่าแม่ตะเคียนมื้อนั้นแหมครับผมหลังจากทำพิธีเสร็จนะครับ
ค่ะเมื่อนั้นเนาะค่ะแม่ล่างไปอัดอัดแล้วเนาะมันบ่อัดคลิปแล้วเนาะ
ครับทันแล้วครับผมขอกลับก่อนนะผมอยากอายเจ้าของ <laughs> ครับผมครับผมครับแม่ร่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่
ครับผม
มาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะหรือว่าอ่าได้เข้ามารับชมเนาะค่ะหรือว่าติดตามทางช่องของอ่าบ่าวศักดิ์เนาะค่ะ
ครับผม ครับผม
แม่ล่างกะมีข่าวเนาะค่ะแก่งอยู่เนาะมื้อนี้เนาะแม่ล่างกะสิมีข่าวแก่งบอกกับ
อืม
เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะเพราะว่า
อืม
แม่ล่างไปทำพิธีมื้อนั้นเนาะค่ะไปทำพิธีอยู่ที่อ่าจอมปลวกเฮาเนาะค่ะจอมปลวกหรือว่าแม่ตะเคียนทองที่ต้นเนาะ
อืม ครับผม
มื้อนั้นเนาะค่ะพอทำมาแล้วเพิ่นก็ว่าเนาะค่ะเพิ่นว่าแม่ล่างเอาจังซี่ซะ
อืม
ปู่ไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่าตัวเลขเปลี่ยน
อ๋อพ่อปู่อุดมเรานี่เพิ่นไปเบิ่งบ่ครับ
ค่ะ บ่ค่ะก็คือนั่นก็คือเป็นพ่อปู่
ปู่อยู่หั้น
จอมปลวกเนาะ
อ๋อปู่จอมปลวกอยู่หั้นอืม
แม่นค่ะ เพิ่นเคยให้สามตัวเนาะค่ะสามตัวแตกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าล่างเพิ่นว่าอย่าฟ้าวเด้อเพิ่นว่า
ครับ อืม อ๋อ
อย่าอย่าฟ้าวเดี๋ยว พอปู่ไปเบิ่งมื้อนั้นปู่ไปเบิ่งนั่นมันหมุนปู่เบิ่งบ่ถนัดปู่เบิ่งบ่ชัดเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ครับ อืม
เพิ่นว่าตัวเลขเปลี่ยนเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ครับผม
แม่ล่างก็เลยว่าเอ้าเป็นหยังคือวาจั่งซั้นล่ะปู่เพราะว่า เอฟ ซี ปานนี้ก็บ่แม่นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นเอาวางไว้หลายแล้วบ่แม่ล่างก็เลยว่าเนาะเพิ่นก็เลยว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเด้อล่างอย่าฟ้าวเพิ่นว่าเอาจังซี่ซะว่าเอามื้อวันที่ขึ้นมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเพิ่นว่า
อืม ครับ วันที่ซาวเก้า
เพิ่นคือว่ายี่สิบเก้าแม่นค่ะเพิ่นว่าเอามื้อวันที่ยี่สิบเก้าซะเพิ่นว่า
วัน สองเก้าซะบ่
ให้ล่าง แม่นค่ะ
<chuckles>
ให้มาหาอันปู่ใหม่ซะเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นว่าไหมค่ะบัดที่นี่แม่ล่างก็เลยว่าเอาคือสิมาเปลี่ยนดูแถปู่
ครับผม
จ้ะ
แม่ล่างก็เลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยเว้าว่าอันสิเอาความแน่ใจให้กับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ครับผม
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยากได้ศาลเนาะค่ะเพิ่นอยากได้ศาลแล้วก็อยากได้อ่ากองยาวกับน้องละนางรำไหมค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากม่วนเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้มีชื่อเสียงอยู่หม้องหั้นเนาะเพิ่นว่าอยากให้แม่ล่างไปสร้างชื่อเสียงให้กับเพิ่นแหน่อยู่หม้องหั้นคือจังอ่าที่อื่น
อืม ครับผม แม่นครับแม่น
ที่แม่ล่างที่แม่ล่างไปเฮ็ดไปทำนั่นล่ะเพิ่นเว้าจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ เออ
จ้ะ
เพิ่นเว้าแม่ล่างก็เลยว่าอ่าอยากให้มีชื่อเสียงก็มันบ่ยากเด้ปู่ว่าตั้งแต่
ครับ อืม
เลขเข้าว่าแต่เลขเข้านั่นมันบ่อึด
ครับผม
แม่น
อืม
อันอันลูกศิษย์ลูกหานั่นแม่ล่างเลยว่าจั่งซี้แหมค่ะนางเว้ากับเพิ่นเนาะ
แม่น ค่ะ
ครับผม
เพิ่นเพิ่นเลยว่าเอาจั่งซี้เด้อล่างมื้ออื่นประมาณสิบสองยามปู่สิไปเพิ่นว่าเพิ่นเว้ามันมีตั้งแต่ความในๆแหมค่ะ เอฟ ซี แม่ล่างเลยว่าฮึ
อืม
เว้าจั่งซี้มันเลขสิเข้าโตเก่าสิมาโตเก่าบ่แม่ล่าง
แม่ แม่ร่าง แม่ร่างต้องแจ้ง
อืม
อันนี้แจ้งทางช่องแหน่เด้อครับ ที่เขาไปถ่ายในมื้อนั้นมีไผแหน่ มีขุมทรัพย์พญานาคเนาะ
ค่ะ
บอกเพิ่นนำแหน่เด้อ เพราะเลขเปลี่ยนเลขหยัง
ค่ะ
<chuckles> หลายช่องครับพี่มณี Channel ครับผม
ค่ะ เพิ่นว่า
ครับ
แม่นค่ะเพิ่นว่าเลขเปลี่ยนเด้อล่างเพิ่นว่าเนาะ
อืม
อย่าฟ้าวเด้อล่างอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเพิ่นว่าเพราะว่า
จ้ะ
ครับ
ตอนนั้นปู่ไปเบิ่งนั่นปู่ไปเบิ่งนั่นปู่เบิ่งบ่ค่อยสิไปเบิ่งคราวเดียวแวบเดียวเพราะว่ามันหมุนหมุนหมุนล่ะปู่ปู่เบิ่งล่ะปู่ก็คิดว่ามันแม่นโตนั่นล่ะเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งแล้วอันแต่ว่าแม่ตะเคียนนั่นแม่สบายเงินสบายทองเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นว่า
จ้ะ
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นมาเถียงเพิ่นว่าบ่แม่น
ค่ะ
เลขบ่แม่นเด้เพิ่นนั่งเถียงกันนั่นแหมค่ะเพิ่นเลยว่าเอาจังซี่ซะมื้อวันที่ยี่สิบเก้าพะนะ
จ้ะ
<laughs> อันนี้พ่อปู่มุจลินนะคะ
โอเคครับ โอ้
บ่แม่นพ่อสองอุดมเฮาเด้
ครับ
พ่อปู่มุจลินนคราชอยู่ที่โพนปวกเนาะ
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นเว้าค่ะเพิ่นเพิ่นมาบอกกับแม่ล่างเนาะ
ครับผม ครับ
เพิ่นว่าเอาจังซี่ซะล่างอ่าเดี๋ยวปู่สิไปเอาความแบบชัวร์ๆเอาความแน่ใจ
จ้ะ
อืม
คือสิบ่อยากบ่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหา กูเพิ่นอันอัดน้อยเพิ่นว่าไหมค่ะอัดของเพิ่นมันเป็นคำว่าอัดของเพิ่นแปลเป็นก็คือทรัพย์สินเงินทองเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
เพิ่นว่าบ่อยากให้ว่างหลายเพิ่นว่าอยากให้ว่างน้อยๆเพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ
ครับผม อืม ครับผม
ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้ได้บ่อยากให้หลายโตเพิ่นว่าอยากให้บางๆเพิ่นว่าสิเอา
จ้ะ
ครับ
ความแบบแน่ใจของเพิ่นเลยอยากเฮ็ดเพิ่นว่าสมกับที่ว่าเพิ่นอยากอยากเฮ็ดอยากสร้างเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเพิ่
จ้ะ
อืม
นบอกกับแม่เนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าวันที่ยี่สิบเก้าของเพิ่นนั่นล่ะเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นเว้ามาเนาะเพิ่นว่าให้แม่ล่างเนาะค่ะให้แม่ล่างไปไปกับเอาเงียบเงียบเด้อล่างบาดนี้เด้อเพิ่นว่าเอาเงียบเงียบ
<laughs> ครับผม อืม เอาเงียบ
บัดที่นี่ก็แม่นเอาเงียบเงียบก่อนเดี๋ยวให้ล่างนี่ไปประมาณสิบสองยาม
ๆ สิบสอง
ไปสิบสองยามให้
เที่ยง
ให้ล่างไปกับอันหมู่อันหมู่อารักขาของปู่นั่นล่ะเอาแค่นี้ล่ะไปแค่นี้ล่ะก็จัง
อือฮึ
แล้วแล้วก็จังถามมาซอยบอกหมู่อันเพิ่นว่ามาซอยเพิ่นเว้า
อืม
อ่าคำเพิ่นบ่คือจังพ่อปู่โดมเด้อค่ะปู่ปู่แต่ละทีเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แม่ล่างก็งงบางครั้งเพิ่นเว้าไหมค่ะ
เป็นภาษาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าแม่น
อืม
เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวจังให้อันมาซอยมาซอยบอกบอกกับอันไฟฟ้าบริวารเพิ่นว่าเนาะให้
อืม
ครับ
ปู่ไปเบิ่งให้ให้ตัวเลขมันนิ่งก่อนเพิ่นว่าไหมค่ะเพิ่นว่ามาสิเนาะค่ะแม่ล่างก็เลยเพิ่นเว้ามาสิแม่ล่างก็เลยต้องบอกแกล้งข่าวเนาะค่ะบอกแกล้งข่าวทางช่องของอ่าพี่ศักดิ์เนาะค่ะพี่ศักดิ์แล้วก็ของอ่าทางช่องทีมงานที่เพิ่นมาถ่ายมื้อนั้นเนาะค่ะ
อืม ครับผม อืม ครับผม ครับ ขุมทรัพย์พญานาค มณี Channel
แม่น
แล้วก็พี่หญิงเนาะ
ค่ะ
แอดมิน
แอดมินหญิงครับ
ค่ะ ค่ะอ่าแม่ล่างก็สิขอฝากบอก เอฟ ซี เนาะค่ะครูเพิ่นได้มาติดตามอ่าแม่ล่างเนาะพ่อปู่อุดมหรือว่ามาติดตามเนาะค่ะทางช่องของอ่าบ่าวศักดิ์เนาะค่ะ
ครับ อืม ครับผม
อ่าแม่ล่างค่ะแล้วก็ให้มาร่วมเนาะค่ะวันที่ยี่สิบเก้าพิธีเนาะค่ะพิธีก็คือเป็นช่วงเย็นเนาะค่ะแม่ล่างก็ขอเชิญเนาะค่ะ
อืม โอ้
เอฟ ซี ให้มาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะ
เสียดายเดะแม่ร่างเอ๊ย
ค่าของเส้นไหว้ ค่ะของเส้นไหว้ของของอ่าพ่อปู่มุจลินนคราชแล้วก็แม่ตะเคียนเข้าเนาะค่ะแม่ตะเคียนสีพระนางสี่คนเนาะค่ะเพราะว่าเพราะว่างวดนี้คืองวดที่สองเพิ่นบอกกับสั่งกับแม่ล่างเด็ดเด็ดเลยค่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปนั่งเพิ่นสิไปนั่งเบิ่งจนว่าตัวเลข
อืม ครับผม อืม อืม เด็ด ๆเลยเปล่าครับ อืม อืม ค้างเด้อบัดนี้ครับแม่ร่างเอ๊ย
ตัวเลขสิมีนิ่งเนาะค่ะเอาตัวนิ่งที่เขียนคือเขียนลงเนาะค่ะเพิ่นเว้ามาสิเนาะแล้วเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากให้กับลูกศิษย์ลูกหาเสียเงินหลายเนาะค่ะเพิ่นว่าให้เอาน้อยๆบางๆจังสิได้จังสิได้ค่าศาลเพราะว่าเพิ่นอยากได้ศาลของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นอยากได้ศาลแล้วก็อยากได้หุ่นเพิ่นก็เลยว่าสิเอาค่อยสิเอาเทละอย่างโชคลาภร้อยงวดสิฮอดเพิ่นสิเอาศาลก่อนเด้อ
อืม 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 อืม
เอฟ ซี
อืม
เพิ่นบอกกับแม่ล่าง
เอาศาลก่อน
สิเอาศาล
อืม
แม่นค่ะสิเอาศาลเนี่ยเราก็สิเอานางรำกองเหย้าเฮาเนาะค่ะเพราะว่าถือว่างวดที่สองเนาะค่ะ
ครับ อืม ครับ
งวดที่สองของโพนปวกแล้วก็แม่ตะเคียนสี่ต้นมังหันเด้อค่ะ
อืม
เอฟ ซี ไปเนาะค่ะสิมาร่วมเป็นสะพานบุญกับแม่ล่างเนาะค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะเพิ่นว่า
ครับ ครับผม ยี่สิบเก้า อืม
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ไก่บ่าวสาวเด้อค่ะไก่บ่าวสาวคู่หนึ่ง
ครับ ไก่ ไก่บ่าวสาวคู
ของเส้นแม่นค่ะของเส้นไหว้วันนั้นเนาะค่ะ
อืม
แล้วกับผ้าแพร่ผ้าแพร่มัดหัวมัดเอวของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าโบราณเฮาคือกันเด้อค่ะ
อืม
ตายายเนาะค่ะเพิ่นขอมาแม่ล่างค่ะสิต้องจัดให้เพิ่นเนาะ
ครับผม
อ่าเป็นเพิ่นขอเป็นอ่าผ้าแพร่ไหมเนาะค่ะผ้าแพร่ไหมแต่ว่าแม่ล่างก็สิเอาของแม่ล่างเนี่ยล่ะค่ะไปถวายให้กับเพิ่นก่อนทำเพื่อ
อ๋อ
เอฟ ซี เนาะค่ะเฮ็ดเพื่อ เอฟซี
ครับผม
เด้อ เอฟ ซี
อืม <chuckles> ถือว่าแม่ร่างนี่เสียสละของเจ้าของให้
แม่ล่าง
ให้ถวายปู่เลย
ให้ก่อนถวายก่อนเนาะ
แม่นแม่นค่ะ
เออคือ อืม
สำหรับ เอฟ ซี เนาะค่ะท่านใดอยากจะมาร่วมบุญกับแม่ล่างเพื่ออยากจะได้ตัวเลขสามตัวของพ่อปู่มุจลินนคราชของเฮาเนาะค่ะให้โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะ
ครับผม อืม
ศูนย์ เก้า สอง
ครับ
สี่ ศูนย์ สี่
ครับผม
สอง สี่ สาม เจ็ดทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อค่ะเบอร์เดียว
เบอร์ add LINE ได้นำเนาะครับเนาะ อืม
ค่ะอย่าลืมตัวเลขเปลี่ยนเด้อค่ะตัวเลขเปลี่ยนเพิ่นว่าเพิ่นเถียงกันเนาะค่ะเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นจังได๋ก็บ่แม่นเพิ่นว่าเนาะค่ะอ่าที่แรกพ่อปู่มุจลินเฮาเนาะค่ะ
อืม ครับ
พ่อปู่มุจลินนคราชเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นว่ามันแม่นตัวนี้แท้ล่ะเพิ่นว่าเนาะ
อืม
แต่แม่สบายเงินสบายทองเนาะค่ะเพิ่นว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่นว่าบ่แม่น
ครับผม อืม
เพราะว่าแม่สบายเงินสบายทองเพิ่นว่าชุดของเพิ่นขาดเด้อค่ะ
อืม
ผ้าสบายเพิ่นนะคะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สูทงามๆเนาะเพิ่นว่าบ่แม่นจังใดก็บ่แม่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ
จ้ะ
ครับ
นี่ล่ะว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิไปเบิ่งให้ไปเบิ่งเบิดทุกคนเลยค่ะทั้งสี่พระนางเพิ่นเลยเพิ่นสิไปเบิ่งอยู่ที่กองฉลากเนาะค่ะ
โอ้ ครับผม
แม่ล่างฮู้บ่ว่าโชคลาภลอยนั่นแม่ล่างได้ยินแต่ว่ามันเป็นตัวเลขสัญจรเพิ่นเลยว่าสิจังไดก็สร้างเพิ่นบ่ย้านเพิ่นว่าเนาะค่ะอันนี้ออกจากพ่อปู่มุจลินนคราชเฮาเด้อค่ะเพิ่นว่าจังได๋ก็สร้าง
อืม ครับ ครับ อืม
เพิ่นมาเข้าฝันแม่ร่างแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นบ่ย้านค่ะ
ไปเข้าฝัน
แม่นค่ะแม่นค่ะเพิ่นมาเข้าฝันแม่ล่างค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าสิจังใดก็สร้างเพราะว่าเพิ่นอยากได้ศาลเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นได้ศาลแล้วก็อยากได้กลองยาวนางรำเฮาเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่านางนางรำบ้านเพิ่นบอกกับแม่ล่างเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอาเก้าคน
เก้าคน
แต่ว่าแม่นค่ะแต่ว่าอ่าชุด แต่ว่าชุดเพิ่นสิบ่เอาเป็นสีเหลืองคือของพ่อปู่หลวงอุดมเฮาคนที่ไปรำถวายจะเน้นคือเป็นสีฟ้าเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม สีฟ้า อืม
แม่นค่ะชุดนางรำเพิ่นสิเน้นคือเป็นสีฟ้าอ่อนเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าสีเหลืองนั่นของพ่อปู่อุดมเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นว่า <laughs> แม่นางเลยงงเนาะว่าเอ้าอ่าปู่ทุกปู่น่ะเป็นหยังคือจังต้องเน้นตัวเสือด้วยเนาะค่ะก็คือว่าเพิ่นเป็นพญานาคเนาะค่ะเพิ่นเป็นพญานาคเพิ่นก็ว่าเพิ่นอ
ครับผม อืม อืม อ๋อ
ค่ะ
ยากได้นางเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าจังสีเขียวสีฟ้าจังซี่แหมค่ะเพิ่นว่า
อืม
เวลาที่ว่านางรำไปรำถวายเนาะเพิ่นว่าเพิ่
จ้ะ
ครับ
นอยากให้ให้ให้กับทางทีมนางรำเพิ่นเพิ่นสร้างกับแม่ล่างไว้เบิดทุกอย่างเด้อค่ะรายละเอียดแม่
ค่ะ
อืม
ล่างมีความใจ เอฟ ซี
แต่
งวดสิมางวดที่สอง
งวดที่สอง
ค่ะ
เพิ่นมั่นใจแรงบ่ครับแม่ร่าง
มั่นใจค่ะมั่นใจ
อืม
ก็มีความมั่นใจจังใดโหบ่ค่ะ เอฟ ซี คือพ่อปู่มุจลินเพิ่นว่า
ครับผม อืม
แม่ล่างอ่าพ่อปู่งวดนี้แม่ล่างได้ยินว่าเป็นเลขสัญจรเพิ่นว่าจังใดก็สร้างเพิ่นบ่ย้านเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม ครับ
จังใดก็สร้างแม่ล่างสิจังใดก็สร้างเด้อ
อืม
อืม
รับรองว่าพ่อปู่เนี่ยบ่ให้แม่ล่างเสียหน้าก็แล้วกันคำนี้ เอฟ ซี แม่ล่างมั่นใจแฮงเลยค่ะมั่นใจแฮงค่ะของตัวเลข
อืม ครับ
งวดที่สองของที่โพนปวกเนาะค่ะ
อืม
อยู่ที่ค่ะบ้านน้องปุ๊กเนาะค่ะอยู่อ่าอยู่ใกล้ๆบ้านโนนจำปาสถานหังอยู่แห่งนั้นเนาะเพิ่นอยากให้แม่ล่างเป็นสะพานบุญและเพิ่นอยากให้แม่ล่างเนาะค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
ไปสร้างชื่อเสียงเนาะค่ะ
อืม
ไปสร้างชื่อเสียงให้เพิ่นกลับหมองหันเนาะค่ะ
ครับ
แม่ล่างก็ต้องเป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นเนาะค่ะในเรื่องเพิ่นเรียกร้องมาเนาะค่ะเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ ครับ แม่นครับผม แม่นครับแม่น อันนี้เล่าเล่าประวัติให้เพิ่นฟังแหน่ครับแม่ร่าง
ค่ะ
ตั้งแต่ที่แรกแรกเลยแม่ร่างพ้อกับเพิ่นจั่งใด กับแม่ตะเคียนสี่นางอยู่หั้นกับ อ่า จอมปลวก จอมปลวกเงินล้านก็ว่าได้เนาะอยู่หั้นเนาะ ครับผมเป็น
ค่ะถูกค่ะ
แรก แรกแรกเป็นจั่งใดครับแม่ร่าง
สถาน
คือได้พ้อเพิ่น อยู่หั้น
ตรงนั้นเนาะค่ะก็คือที่แรกแม่ล่างก็บ่ทันฮู้ที่มาที่ไปเนาะค่ะ
อืม
แม่ล่างได้เห็นเพิ่นครั้งแรกก็คือแม่ล่างไปที่หลักกิโลเนาะค่ะไปที่หลักกิโลแม่ล่างต้องผ่านตรงนั้นตลอดเนาะพ่อแม่ล่างผ่านตรงนั้นไปกับน้องแต้วแต่ว่าน้องแต้วเราบ่เห็นแต่แม่ล่างเห็นเนาะค่ะ
อืม อืม ครับ
เวลาแม่ล่างไปยามใดเพิ่นก็ควักมือจั่งซี้แหมค่ะควักควักจั่งซี้ตลอดเนาะค่ะเพิ่นควักแต่แม่ล่างก็ก็บ่ได้คิดหยังเนาะค่ะคิดว่าเพิ่นคือคงสิอยากให้เฮาไปไปหาเพิ่นไปนั่งคุยหรือว่าซื้อของไปกราบไหว้จั่งซี้แหมความรู้สึกแม่ล่างเนาะแต่ที่ไหนได้ค่ะที่มาที่ไปตรงนั้นเนาะค่ะแม่ล่างได้ยินข่าวมาแล้วเด้อค่ะ
อืม อืม ครับผม ครับ
ตะเคียนยังไม่ได้ขึ้นญาติพี่น้องของเพิ่นมีตอนนี้อยู่ยี่สิบต้น
อยู่ในหนองนั่นบ่ครับแม่ร่าง
แม่นค่ะ แม่นเพิ่นบอกกับแม่ร่างเลย
อ๋อ
เพิ่นบอกกับแม่ร่างว่าแม่ร่างคือเพิ่นได้ในอ่าพ่อปู่เนาะค่ะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดว่าพ่อปู่มุจลินเฮาเพิ่นได้ศาลได้หุ่น
ครับ
เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากเชิญให้บอกกับแม่ร่างให้เชิญพี่น้อง หรือว่าญาติพี่น้องเพิ่นขึ้นมาแหน่เพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม ครับผม
อืม
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณยี่สิบกว่าต้นได้ค่ะ เพิ่นบอกกับแม่ร่างมาแบบนี้ค่ะ
อืม แต่ว่าที่หม้องหั้นแข็งแรงเดะครับแม่ร่าง
ค่ะ
ก็ย้อนขนลุกบ่เซาเนาะ
ผมผมไปมื้อนั้น ขนลุกบ่เซาเลยเดะมื้อนั้นตั้งแต่ไป
อา
ไปเทื่อแรกเลยมื้อนั้น โอ้
แม่ร่างเกือบค่ะ
สุด ๆ เลย
เกือบยังไม่ได้เนาะค่ะ เกือบเนาะค่ะ
อืม
เพราะว่า อ่าก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะตรงนั้นเนาะ
ครับ ครับ
อืม
ถ้าแม่นบางคนไปขอโดยที่ไม่มีบรมครูบาอาจารย์จริง ๆ เนาะค่ะ
อืม
เฮ็ดบ่ได้ เอฟ ซี เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ
ครับผม
ขนาดพระอาจารย์เนาะค่ะ พระอาจารย์เพิ่นเป็นถึงเพิ่นใส่ฮอดห่มเหลืองเฮาเพิ่นไปนั่งไปทำเอาแท้ๆ
อืม
เพิ่นก็ยังได้ถิ่มจีวรแล่น เอฟ ซี อันนี้เรื่องจริง
<chuckles> อันนี้เรื่องจริงเลยเนาะครับเนาะ
เรื่อง
อืม
เรื่องจริง แต่บัดที่นี่ตรงนั้นเนาะค่ะ ก็คือสร้างชื่อเสียงมาแล้ว
อืม
ให้รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
แตกมาแล้วเด้อค่ะ ย้อนไปอ่าห้าหกปีที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ถืกมาแล้วเนาะค่ะ
ครับ
จากนั้นมาก็บ่มีผู้ใดกล้าซูนก็สิว่าบ่กล้าซูนเนาะค่ะทางทีมงานทางช่องไปเห็นสัมผัสแล้วเนาะค่ะ
อืม
คือคงสิฮู้เนาะ
แม่นๆครับผม
ค่ะ
ว่าเป็นจั่งใด ถ้าผู้ใดผ่านแถว
อือฮึ
อืม
นั้นผู้ใดผ่านผ่านยามใดนี่เจอทุกคนเลยเด้อเลยเลยพี่ศักดิ์บอกตรงๆผ่านแนวใดฮู้บ่บางคนก็ว่าเห็นมีแม่ตะเคียนย่างยืนเบิ่งขนาดแต่เว้าแม่ล่างยังขนลุกเลยนี่เห็นบ่
แม่นครับผม อืม เออ <chuckles>
แล้วบางคนก็เห็นเป็นผู้เฒ่าเด้อค่ะ เห็นผู้เฒ่า เห็นผู้เฒ่าย่างวนอยู่แถวนั้นค่ะ
อืม
เห็นมีคนเห็นเรื่อย
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าตรงนั้นถามว่าแข็งบ่สุดๆค่ะ
แม่นครับแม่น
แม่น
ๆผมสัมผัสได้เลยมื้อนั้นคือกัน
สุด ค่ะ
เป็นมื้อนั้นยังขนลุกบ่เซาเนาะ ขนาดกลางวันเนาะ ถ้ากลางคืนสิส่ำใดหนูว่า
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
ที่สุดเลย
อะ ก็คือแนวทางของแม่ร่างมื้อนี้
แม่
ก็คือมาบอกข่าวเนาะว่าเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขเนาะ ครับผม หลังจากที่เอฟ
แม่นค่ะ
ซี เราไปเห็นคันทำพิธีการแล้วมื้อนั้น ก็คือ
ค่ะ
หลักหลักก็คือแม่ตะเคียนเพิ่นมาเข้าฝันแม่ร่างล่ะเนาะ หลักหลักเลยคือเพิ่นมาเข้าฝัน แล้วก็ แล้วก็แม่ร่างก็แจ้งข่าวนำว่าวันที่ยี่สิบเก้าเนาะ
ค่ะ
จะมีการทำพิธี
ค่ะ
สื่ออีกครั้งหนึ่ง
แม่
ว่า อ่า เป็นเป็นไปได้บ่จ้ะแม่ร่างที่ว่าเพิ่นมาสื่อสารวันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้า กับไอ้ สิบสอง ยามนี่มันสิเป็นตัวเลขบ่แม่ร่างว่า
ที่สองยาม
บ่แน่ใจเด้ออะไรก็เกิด
<laughs> หนูย้าน
ได้
<chuckles>
อะไรก็เกิดขึ้นได้ เอฟซี
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เบิ่งเนาะ
ครับผม อืม
จังถ้าเบิ่งด้วยความว่าสิเป็นจังใดเนาะค่ะสำหรับกับตัวเลขเนาะ
อืม
เพราะว่าพ่อมุจลินนคราชเนาะค่ะหรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมเฮา
ครับ
เนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ทางนำกันเนาะค่ะสายเดียวกันเนาะเพราะว่าปู่อุดมเฮาเพิ่นเป็นพ่อปู่ภูมิบ้านเนาะค่ะเพิ่นก็สายเขมรเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พ่อปู่มุจลินนคราชเพิ่นก็เป็นพญานาคเนาะค่ะ
อืม
แล้วเนาะค่ะเพิ่นเนาะค่ะพ่อปู่หลวงอุดมเฮาเพิ่นอาจจะให้แม่ล่างเนาะค่ะหรือว่าเพิ่นสิอยากมาขอเนาะค่ะขอร่างของแม่ล่างเนาะค่ะไปเทียมเนาะเพิ่นอยากให้ไปสร้างชื่อให้เพิ่นอยู่สถานณมองหันเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ อา ครับผม
เพื่อว่าเพิ่นอยากได้สถานเนาะค่ะกับที่มาที่ไปของเพิ่น
ครับ อืม
ก็ขอเรียนเชิญอีกครั้งเด้อค่ะ เอฟ ซี ถ้าท่านใดเนาะค่ะอยากจะมาร่วมเป็นสะพานบุญนะคะของเส้นไหว้เนาะค่ะหรือว่านางรำ
ครับผม
ค่ะ
แม่ล่างสิเอานางรำแต่บัดนี้แม่ล่างสิเอานางรำของหลวงพ่อปู่อุดมก่อนเด้อค่ะ
ครับผม อืม
เก้าพระนางเก้าคนใส่ชุดเหลืองเด้อค่ะใส่ชุดเหลือง
ครับเก้าคน อืม
เด้อค่ะสิไปรำถวายแต่ว่าหังสิบ่มีอ่าสิบ่มีกองยาวเด้อค่ะสิไปรำแบบเอาแค่ว่าเครื่องเสียงเฮาเนาะไปฟ้อนไปหยังซื่อเนาะค่ะ
ครับ ครับ ไป ไปฟ้อนไปเปิด พอได้เป็นพิธีเนาะ
จ้ะ
ก็คือแม่นแต่แม่ล่างสิไปช่วงยามมื้อแลงเนาะค่ะประมาณสี่ทุ่ม
อืม
สี่ทุ่มให้ เอฟซี
เสียดายเดะ
สิเพิ่นแม่นค่ะสิไปรำให้เพิ่นแบบว่าบ่โดนค่ะแค่ไปรำแค่เป็นพิธีพ่อเซ่นไหว้เนาะค่ะ
อืม
แล้วก็สิฟ้าวให้นางรำกลับมาเนาะเพราะว่านางรำของหลวงพ่อปู่อุดมมีเด้อค่ะมีอ่ามีคนผู้เพิ่นจิตอ่อนแล้วก็มีที่มาที่ไปของของเพิ่นอยู่ของพ่อปู่อุดมเพราะว่าเพิ่นเป็นศิษย์เนาะค่ะสิมีคนคนหนึ่งเด้อค่ะ
ครับ อือฮึ
อืม
ครับ
เพราะว่าเทียมใดเทียมใดค่ะ
อืม
อืม
เทียมร่างร่างคนนี้เพิ่นเพิ่นซื้อเพิ่นบอกกับแม่ร่างแล้วว่าเพิ่นสิเรียกเอาร่างคนนี้ไปเป็นพ่อปู่อ่ามุจลินนคราช
อืม
จ้ะ
จาก
ครับผม
นางรำของหลวงพ่อปู่อุดมเฮาเนาะค่ะจักสิเป็นคนใดจังถ้าเบิ่งเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิขอนางรำพ่อปู่ไปรำให้ก่อนเด้อแล้วกะว่าโชคลาภลอยของงวดที่สองสิเข้าเนาะค่ะเพิ่นก็จังสิเปลี่ยนมา
นะครับเบิ่งเอา ครับผม แม่น
จากชุดสีเหลืองกลายเป็นสีฟ้าเนาะค่ะ
ครับ ว่าแต่
สีฟ้าหรือว่าเป็นเป็นเป็นเสือไหมค่ะเป็นเสือเสือล่ำของเพิ่นเนาะ
ครับ
เป็นสีฟ้าหรือบ่จังซั่นก็ให้เป็นสีเขียวเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อปู่พญานาคมุจลินเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะ
อา จั่งใดเอฟซีเราก็กดติดตามเนาะ
ก็ให้มาร่วม
แม่ร่างเนาะ ครับผม เดี๋ยวแม่ร่างแจ้งเบอร์โทรอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
เผื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากโทรถามรายละเอียดนำแม่ร่างนะ ก็เพิ่นติด เอ่อติดตาม
ค่ะ อ่า เอฟ ซี เด้อค่ะท่านใดอยากจะมาร่วมอ่า บุญกับแม่ล่างเนาะค่ะ อยากจะมาร่วม
ครับผม
อ่า เป็นของเซ่นไหว้เนาะ หรือว่าไก่บ่าวสาวเนาะค่ะ
ครับผม
พิธีมื้อนั้นเนาะ ก็ให้โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะ
ครับผม
หรือว่า
ครับผม
ท่านใดเนาะค่ะ อยากจะมาเปิดดวง เสริมดวง เสริมบุญบารมีเนาะค่ะ
ครับ
อ่า ท่านใดที่แบบว่าซื้อหวยเนาะค่ะ โชคลาภลอยซื้อหยังก็ติดติดขัดขัดเนาะค่ะ ก็ให้โทรมาหาแม่ล่าง อยากจะมาแก้เนาะค่ะ มา อยากมา อ่า บนกับหลวงพ่อปู่อุดมเฮา
ครับผม
มาเปิดดวงเสริมดวงเนาะค่ะ ก็ให้มาเปิดดวงกับหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดม ก็ให้โทรมาเนาะค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสอง
ครับผม
สี่ศูนย์ สองสี่สามเจ็ด
อืม
ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยค่ะ เบอร์เดียวกันค่ะ เอฟซี
ครับผม
ค่ะ
จั่งใดมื้อนี้ก็แม่ร่างก็ถือว่าใบ้มาให้แล้วล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สิบสอง ยาม
สองอย่างก็สอง
ไปวันที่ยี่สิบเก้า
สี่สิบเก้ากับสิบสองอย่าง
นะครับผมจั่งใดก็ เอฟ ซีเรากดติดตามพิมพ์รอไว้เลยนะครับผม
ค่ะ <chuckles>
กับแม่ร่างปู่อุดมนะครับมื้อนี้ขอบคุณแม่ร่างหลาย ๆ เด้อครับผมที่โทรมา อ่า แจ้งข่าว จั่งใดก็อย่าลืมแจ้งข่าวไปทางช่อง
<chuckles>
อ่า หลาย ๆ ช่องเด้อครับแม่ร่างที่เพิ่นถ่ายทำมื้อนั้นมันจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ เพิ่นจะได้รู้นะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ขุมทรัพย์พญานาคด้วยเนาะ นะครับผม
ค่ะ
อ่า พี่ใหญ่ของเรานะครับผม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณแม่ร่างหลาย
ค่ะ
ๆ ครับผม เดี๋ยวผม อ่า แจ้งข่าวให้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ